สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Sport Bla Bla มาอยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตเพราะว่ามีนัดกับพี่แซนดี้ไว้ที่จะมาดูหลักสูตรการเรียนการสอนขับรถแข่งของพี่เขาเองแล้วก็ต้องบอกว่ารถที่เอามาใช้สอนนะมันเป็นรถแข่งจริงๆด้วยแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปหาพี่แซนดี้กันเลยจ้า นี่ไงก็มาอยู่กับพี่แซนดี้แล้ววันนี้จะมาขอตามติด1วันเพราะว่าเห็นว่ามีลูกศิษย์
ใช่
ตัวน้อยมาแล้ว1คนใช่ไหมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเวลาพี่แซนดี้สอนเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มต้นก่อนเลยคือเฟิร์นอยากรู้ว่าการเรียนอ่ะ คนที่อยากจะมาเรียนกับพี่แซนดี้อ่ะจะต้องมีพื้นฐานหรือมีเกณฑ์การวัดอะไรก่อนไหมอ่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วไม่ต้องมีพื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้ามีก็ดี นะครับก็จะช่วยผมทำงานเบาขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ ที่เราต้องการก็คือขับเกียร์ธรรมดาเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้รถที่เราใช้อยู่นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหมด
ค่ะ
นะครับก็ต้องขับเกียร์ธรรมดาเป็นแล้วก็ถ้ามีประสบการณ์ในสนามก็ดีนะครับแต่ไม่จำเป็น
และอย่างเงี้ยแสดงว่าอย่างเฟิร์นอ่ะคือขับเกียร์ manual ไม่เป็นก็คือต้องไปฝึกมาก่อนถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่ครับก็ไปฝึกก่อนที่ลงสนามครับจะดีใช่ครับ
แล้วหลักสูตรของพี่แซนดี้อ่ะพี่แซนดี้แบบสอนอะไรบ้าง
อืม ครับผมก็ในคอร์สของแซนดี้นะครับแซนดี้จะฝึกทุกอย่างเลยนะครับในส่วนแข่งรถนะครับ คอร์สของแซนดี้ก็จะเน้นปฏิบัตินะครับผมก็ให้นักเรียนฝึกเยอะๆได้ขับเยอะๆในสนามจริงนะครับก็จะเริ่มต้นจากการเบรกนะครับเพราะว่าตอนเราแข่งอยู่การเบรกมันสำคัญมากนะครับน่าจะสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะครับเราก็โฟกัสในการเบรกนะครับการเข้าโค้งนะครับตอนอยู่ในโค้งระหว่างโค้งต้องทำยังไงแล้วก็การออกจากโค้งนะครับก็จะฝึกทั้งสองทั้ง3อย่างนี้นะครับในทุกรอบก็จะมี แต่ละโค้งก็มีแต่ละองศาก็ต้องแบบปรับตัวเข้าโค้งนี้ต้องเลี้ยวยังไงเบรกยังไง นะครับ
แล้วในตัวหลักสูตรของพี่อ่ะมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคอร์สหรือว่าเป็นระยะยาวระยะสั้นอะไรขนาดไหนอะคะ
ก็มีคอร์สแบบวันเดียวกับ2 วันนะครับถ้าเรียนคอร์ส2วันก็จะมี
ค่ะ
ภารกิจที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็ได้แข่งกับแซนดี้จริงๆเลยในสนามจริงๆนะครับก็จะมีการฝึกการแซงการ defend ต้องบล็อกยังไงต้องแซงยังไงนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ ว้าว ค่ะ
เหมือนให้ซ้อมแข่งนะครับก็ซ้อมวิ่งยาวๆนะครับแล้วก็ต้องให้เวลามันอยู่ ในเกณฑ์ที่ consistent ครับ
อ่า
ครับผม
ก็คือเหมือนแบบเหมือนประสบการณ์มาเก็บประสบการณ์ในการลงสนามจริงด้วยเพราะว่ารถก็ที่ใช้ก็คือเป็นรถแข่งจริงด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นรถแข่งจริงๆในรุ่น Super Eco นะครับกับทีม
ค่ะ
B Quick Racing ครับ
คือแบบถ้าเกิดว่ามาเรียนกับพี่แซนดี้คือทุกอย่างแบบจริงหมด
ใช่ครับจริงหมดใช้แข่งจริงหมดนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ซ้อมไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้เป็นรถที่แบบแต่งขึ้นมาเพื่อเรียนนะ
ใช่ครับเป็นรถแข่งจริงๆเลยครับ
ในตอนนี้ในสูตรของพี่อ่ะมีรถอะไรบ้างที่แบบให้นักเรียนมาลอง
ครับผมตอนนี้เราก็มี รถส่วนตัวของนักเรียนนะครับถ้านักเรียนมีรถแข่งของเขาเองก็สามารถเอาแซนดี้มาสอนได้นะครับ นอกจากนั้นกับทีม B Quick เราก็มี Honda Brio คันหนึ่งนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
Vios คันหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมี City Hatchback ตัวใหม่ของ Honda นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเกียร์ DCT นะครับ
ค่ะ
ก็ CVT ครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็น Paddle Shift นะครับอันนั้นก็อีกไม่นานจะมาด้วยนะครับแล้วก็รถใหญ่ที่สุดที่เรามีก็เป็น
ค่ะ
Porsche นะครับ Cup Car อันนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าราคาคอร์สเรียนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับใช่ครับ
ขยับไป แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนนักเรียนหรือน้องๆหรือแม้กระทั่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
สนใจติดต่อทางไหนได้บ้าง
ก็หลายช่องทางเลยนะครับก็จะมีหน้าเว็บของผมเองนะครับ
ค่ะ
sandystuwik.com นะครับนอกจากนั้นก็ทักมาใน IG กับ Facebook ได้เลยนะครับได้ตลอดเดี๋ยว
ค่ะ
Sandy ตอบนะครับ
ตอบเองด้วยเหรอคะ
ก็บ้างครับ
<laughs> มีการจำกัดอายุไหมคะว่าแบบต้องอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ที่จะมา
ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่ซันดี้แนะนำให้ครบ12ปีก่อนนะครับครบ 12ปีแล้วก็ถ้าเป็นเด็กมากจริงๆก็ขอให้มีประสบการณ์กับโกคาร์ทก่อนน่าจะดีมากครับ
อ๋อ เพื่อความปลอดภัยอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้วันนี้จะขอมาดูนะว่าแบบสอนอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแบบจะมันขนาดไหนแล้วน้องๆน้องเชสจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่า ได้เลยครับ ใช่ครับ น้องเชส ครับผม
โห เอาเรื่องเหมือนกันนะแบบสุดอะคือเมื่อกี้ดูมาแล้วว่าพี่แซนดี้สอนน้องแล้วก็ให้น้องลงไปในสนามจริงๆด้วยผมคือน้องสุดมากน้องใจถึงมากซิ่งเหยียบมิดไมค์ไปเลยจ้ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนวันนี้นักเรียนของพี่แซนดี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเชษชาคิดภาครับ ผมเคยเป็นนักแข่งโกคาร์นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ Rotax ครับ แล้วตอนนี้ก็แข่งรุ่น junior ครับ ให้กับ DRS Racing Team ครับ
คือตอนนี้อยากจะมาขับรถใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับมัน
เราสนุกไหมเป็นไงวันนี้พี่แซนดี้สอน
สนุกมากครับ
สนุกมากเลย
ผมได้เรียนรู้เยอะมากเวลาเข้าโค้งต้องทำยังไงแล้วก็ทักษะของลายสนามด้วยครับแล้วก็เวลาเหยียบคันเร่งหรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับผม แล้วพอได้มาจับรถใหญ่อะความรู้สึกของเราอะมันเป็นยังไงมันตื่นเต้นไหมหรือมันแบบ
ตื่นเต้นสนุกรวมทุกอย่างเลยครับ
รวมหมดเลยอะ <laughs> แต่เมื่อกี้พี่แซนดี้บอกว่าพี่แซนดี้นั่งอยู่ข้างพี่แซนดี้จิกขารอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่แซนดี้พูดหน่อยว่าน้องขับรถเป็นไง
ครับ
ก็สำหรับวันแรกนะครับต้องบอกเลยว่าน้องสุดยอดมากเลยครับเพราะว่าวันแรกถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้อนาคตไปไกลได้แน่นอนครับ
แล้วทำไมเชสถึงแบบมา เลือกที่จะแบบขับโกคาร์ทขับรถแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ผมตั้งแต่เด็กผมชอบความเร็วมาตลอดเลยแล้วก็เวลาขับรถผมรู้สึกเหมือนแบบ ตื่นเต้นแล้วคือทุกอย่างเป็นแบบอยู่ใน control ของเราแล้วคือเราสามารถทำอะไรก็ได้ของเราคือ แล้วผมชอบความเร็วมาก
ชอบเลยใช่ไหมความรู้สึกเวลาเรานั่งอยู่หลังพวงมาลัยอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบครับ ใช่ ความตื่นเต้นนะผมชอบ
เป้าหมายของเราล่ะเป้าหมายของเราเราวางไว้ถึงขนาดไหนอะ
โอ้ ถึงรถ GT ครับ GT รอบยุโรปครับแข่งตามยุโรปอะไรแบบนี้ครับเลมอนก็ได้แบบนี้ครับ
เห็นว่านักเรียนที่มาเรียนนี่จะได้ใบ cer ด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับก็ได้ใบ cert จากแซนดี้นะครับว่าเขาผ่านการเรียนในวันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ โอเคเรามอบเลยไหมถ้าอย่างนั้นอะ
ได้ครับได้เลยครับ
เอาเลย <laughs> นี่โอ้ยมีชื่อเย้
ขอบคุณมากครับ
โอเคสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ทั้งคู่เนี่ยฝากผลงานหน่อยสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนแล้วก็ย้ำอีกทีว่าพี่แซนดี้จะนักเรียนอยากมาเรียนจะติดต่อได้ยังไงเดี๋ยวเริ่มที่น้องก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อินสตาแกรมผมเชดพาร์ค122นะครับ122คือเบอร์โกคาร์ทของผมนะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ สำหรับคอร์สเรียนของแซนดี้นะครับถ้าคุณสนใจนะครับก็ติดต่อในหน้าเว็บของผมได้เลยนะครับ www.sandystuwik.com หรือทักมาใน Facebook IG นะครับสำหรับการแข่งในปีนี้แซนดี้ขอกำลังใจจากทุกคนนะครับเดี๋ยวน่าจะได้แข่งในเดือนตุลานะครับแต่ว่าก็ยังไม่ประกาศนะครับก็ต้องรอว่า สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับหวังว่าจะได้เจอกันอีกไม่นานนะครับที่สนามแข่งบุรีรัมย์นะครับก็สำหรับแซนดี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนคะอาทิตย์หน้าเรายังจะอยู่กับพี่แซนดี้อยู่นะซึ่งเฟิร์นเนี่ยจะพาไปเจาะเรื่องของรถที่เอามาสอนซึ่งพี่แซนดี้บอกว่าเป็นรถที่ใช้แข่งจริงๆก็เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันว้าวขนาดไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะรายการ
ครับผม
Sport Bla Bla ค่ะทุกวันเสาร์เวลา 10:30 นนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเลยนะต้องกด Follow นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นสกู๊ปดีๆหรือว่าคอนเทนต์ดีๆจากเพจ CH7HD Sport นะคะส่วนวันนี้เราสามคนไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปแข่งต่อ <laughs> ไปขับต่อไป